จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเร่งฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าและผู้ป่วยเรื้อรังจำนวน 3,920 คน นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมทีมแพทย์พยาบาลที่เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าและผู้ป่วยเรื้อรัง 8 โรคจำนวน 3,920 คน คนละ 2 โดส รวม 7,840 โดส ตามนโยบายและแผนการกระจายวัคซีนของสบค เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับกลุ่มผู้ให้บริการทางการแพทย์แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า แผนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าและผู้ป่วยเรื้อรัง 8 โรคจำนวน 3,920 คน รวมทั้งสิ้น 7,840 โดส ส่วนรอบที่2นะครับที่ฉีดไปในล็อตแรกนะครับปรากฏว่ายังไม่มีผู้ที่มีอาการข้างเคียงหลังรับวัคซีน โดยเป้าหมายการให้วัคซีนก็คือกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้าทางภาครัฐและเอกชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด -19 ที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วยในการควบคุมโรค รวมประชากรกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยรุนแรง และเสียชีวิตหากติดเชื้อ ได้แก่ประชากรที่มีอายุมากกว่า 60 ปี และผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยในเดือนพฤษภาคมนี้จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียน เพื่อแจ้งความสมัครใจในการรับวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม และจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปครับ